Selfie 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 ยังไงให้ดูสวยอะเหรอ อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับ trick ของแต่ละคนด้วยค่ะ แต่ในตอนนี้ก็ต้องบอกนะคะว่าการ Selfie ทั่วๆไป กล้องฟรุ้งฟริ้งเริ่มที่จะมีอยู่ในโหมดของกล้องเกือบทุกประเภทแล้วทีเดียวค่ะ และตัวที่ซีจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือ Panasonic Lumix GF8 และสำหรับแสงปกติทั่วไป แสงดีสีก็สวยและที่สำคัญค่ะ กล้องตัวนี้เป็นกล้องเปลี่ยนเลนส์ได้ ในยุคนี้ถ้าคุณจะซื้อกล้องนะ เริ่มต้นสตาร์ทหมื่นกว่าหมื่นแก่ๆเนี่ยก็เริ่มได้กล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้แล้วนะ ซึ่งราคาดี <laughs> แล้วก็เทคโนโลยีน่าสนใจมารีวิวกันเถอะมามามา <laughs> ชอบอะ ข้อดีข้อที่ 1 ของ GF8 ตัวนี้ก็คือว่ามันไม่ใช่แค่การเป็นกล้อง Selfie อย่างเดียว มันเป็นกล้องที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ นั่นหมายความว่าคุณจะสามารถเอากล้องตัวนี้ไปถ่ายบริบทภายนอกที่คุณไปเที่ยวญี่ปุ่นไปไทยไปอะไรก็ตามวิวทิวทัศน์ทุกอย่างมันดูสวยได้ไปหมด ไม่ใช่แค่หน้าตัวเองที่สวยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นแค่กล้อง Selfie ที่ดี เป็นกล้องที่ดีน่าใช้อีกด้วย ภาพที่ได้ออกมาถือว่าสวยคมชัดมากเลยค่ะ ยิ่งเป็นเลนส์ fix เนี่ยซีต้องขอยอมใจเลยจริงๆ สวยจริงๆ เลนส์ fix เวลาเอามาถ่ายเนี่ย โดยเฉพาะ Selfie ยิ่งดีเลยค่ะ แต่มุมอาจแน่นเฟรมไปนิดนึง แต่ก็แบบสวยแบบแน่นๆนะคือถ้าเน้นสีหรือแสงของหน้าเนี่ยเลนส์ fix ชนะเลิศค่ะ เรื่องระยะก็คงจะไม่ค่อยได้ ดูเหมือน GF8 เขาได้คิดมาแล้ว เพราะสามารถใช้โหมด Hand Free Selfie โดยไม่ต้องเล็งให้เมื่อยมือค่ะ แถมยังสนุกไปกับ Face Shutter คือเอามือปิดที่หน้า และเอามือออกระบบชัตเตอร์จะทำงานอัตโนมัติ หรือจะโหมด Buddy Shutter สำหรับการถ่ายกัน 2 คน แต่ว่าเอียงหัวมาชนกันก็ได้ภาพค่ะ แต่ต้องห้ามพลาดกับ Jump Snap อันนี้โหมดคู่กับสมาร์ทโฟน คือแค่เขย่าหรือกระโดดไปด้วยกันกับกล้อง จะสามารถจับภาพได้เลยค่ะ ฟีเจอร์พวกนี้แหละที่จะทำให้การสั่งงานถ่ายภาพง่ายขึ้น สนุกขึ้น มือไม่ต้องจับกล้องเลยค่ะ ตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็โพสต์ไปเลยรัวๆ ข้อดีข้อที่ 2 คือการใช้งานจริง ซึ่งตัวเนี้ยซีว่าโอเคเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ผู้หญิงพยายามซื้อกล้อง mirrorless ที่เปลี่ยนเลนส์ได้ คือแบบเห็นคนโพสต์ IG แล้วดู เฮ้ยอยากได้รูปที่สวยเหมือนเขา แต่ในความเป็นจริงพอซื้อมาแล้วแบบหนักหนักหนักไม่ไหวจะเปลี่ยนเลนส์แค่เลนส์ตัวเดียวที่ซื้อมากับเครื่องก็ไม่ไหวจะใช้แล้ว ตัว GF8 ตัวเนี้ยแค่ตัว body อะคือบางแล้วก็เบามาก ดูจากหน้าตาแล้วคล้ายๆกล้อง compact เลยค่ะ แต่เหนือกว่ามากในเชิงของฟังก์ชัน สามารถเปลี่ยนได้อย่างตัวเนี้ยก็ไม่ใช่เลนส์ที่มาจากเลนส์ kit นะคะพอเราใส่เลนส์ fix ปั๊บหน้ายิ่งเนียนเข้าไปอีก จะไม่ชอบได้ยังไง เพราะว่าพกในกระเป๋าเงินแล้วรู้สึกว่าไม่เกะกะ ไม่ได้แบบ ซูมมากเวอร์ สวย ที่สำคัญที่ซีชอบมากคือกล้องตัวนี้เวลาคุณถ่ายแบบนี้หรือให้มีคนถ่ายให้มันจะเป็นโหมดการทำงานปกติที่เหมือนเวลาเราใช้กล้องแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณพับจอแท่นขึ้นมาให้เป็นลักษณะของการ Selfie มันจะถูกเปลี่ยนโหมดเหมือนเป็นโหมดของกล้อง Selfie โดยเฉพาะเลยทีเดียวค่ะ มือขึ้นมาทำไมไม่รู้ <laughs> คือเก๋ๆอะ ไอ้ที่คุณเซตเอาไว้ว่าอยากให้หน้าตัวเอง bling ระดับที่เท่าไหร่สีผิวเนียนแบบเกินจริงหรือเนียนกำลังดีเหมือนกับยังไม่กินสีจริงมากเกินไปก็สามารถทำได้ไปจนถึงจะทำให้หน้าดูเรียวเบอร์1ถึงเบอร์10ถ้าตั้งเอาไว้แล้วเนี่ยพับจอขึ้นมากล้องจะเข้าใจทันทีว่าเรากำลังถ่ายตัวเราเองเพราะฉะนั้นสวยเป๊ะเวอร์แต่ถ้าพับจอฟึบอย่างนี้มันจะเข้าสู่โหมดการถ่ายทำปกติเลยค่ะ ตื่นมาหน้าสดคือสามารถสวยได้เลยค่ะแต่อันนี้ถ่ายรีวิวก็ต้องติดขนตาติดขนตาติดขนตาก่อนบ้างไหม แต่เวลาหน้าสดแล้วสวยเนี่ยมันก็เป็นความคิดไปเองของเราด้วยเหมือนกันเพราะเวลาเราหน้าสดเนี่ยสีผิวมันดูไม่โอนึกออกไหมในกล้องตัวนี้เนี่ยคุณดูสีผิวไม่โอแค่ไหนนะคะคุณถ่ายไว้แล้วคุณยังไม่พอใจคุณมาแต่งเพิ่มเติมได้อีกมีโหมดการแต่งภาพแบบทาอายแชโดว์ลงภาพได้ด้วยปัดแก้มเพิ่มเติมไหม blush on ไม่ต้องซื้อค่ะมีกล้องตัวนี้ก็ประหยัดค่าเครื่องสำอางว่างั้นเถอะอย่างอันเนี้ยกำลังใช้โหมด Beauty Retouch ค่ะเลือกตกแต่งภาพไหนแต่งหน้าได้ทุกหน้าในรูปค่ะแก้โครงหน้าเคลียร์งานผิวงานหน้าเรียบลดความเงา whitening ฟันขาวเหลาคางตาตี่ก็ตาโตได้เลือกสีแป้งรองพื้นก็ได้หน้าไม่เทาค่ะลิปสติกปัดแก้ม Eye Shadow หน้ายิ้มน้อยก็ใส่ให้ยิ้มมากได้เป็นไงได้ทุกสิ่ง แต่งรูปเสร็จแล้วอัพลงโซเชียลได้ง่ายๆค่ะผ่าน Wi-Fi ก็ไปโหลดแอป Panasonic Image App มานะคะจะทำให้ทุกการเชื่อมต่อระหว่างกล้องกับมือถือเนี่ยดีขึ้นเร็วขึ้นแบบนี้แบบนี้หรือจะมอนิเตอร์การถ่ายภาพผ่านแอปพลิเคชันคือกดสั่งงานให้มือถือกดแชะกล้องก็สามารถทำได้ยิ่งรู้มุมยิ่งเป๊ะเลยจ้า ทิ้งท้ายให้นิดนึงกับ footage ที่ซีถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง GF8 ค่ะ อุ๊ยตาย งานวิดีโอก็มานะคะ สีสันสวยงามสดใส แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเลนส์ที่คุณใช้ถ่ายด้วยนะคะ ตอบโจทย์ทุกอย่าง เป็นกล้องเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะเริ่มมีกล้อง mirrorless ดีๆ 1 ตัว ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะซีขอยืนยันนะคะ เลนส์ kit ที่ให้มากับกล้องซีไม่ได้ชอบมาก เพราะว่ามันมีเลนส์ที่ทำให้หน้าเราดูสวยดูใสกว่านี้ได้อีก แล้วแบบกินออกขาวๆเหลืองๆนิดนึงมันยังดูสมจริง ชอบเลนส์ที่เป็นเลนส์ fix ตัวที่ซื้อเพิ่มมากกว่าสำหรับใครที่จะซื้อ Lumix GF8 มาเพื่อเป็นกล้อง Selfie ถ่ายตัวเองถ่ายหน้าคนให้สวยๆ คุณตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ตัวนี้ใช้ fix 20 ลองซื้อมาเปลี่ยนจะเห็นว่าความคมความชัดความสว่างเนี่ยจะได้มากขึ้น ระดับนี้เป็นระดับ beginner ซึ่งประหยัดตังค์แล้วก็ตอบโจทย์ค่ะ จากการที่รีวิวมาแล้วเนี่ยซีขอจำกัดความสั้นๆว่า สวยคมสมจริงเนียนชัดจัดเต็ม Selfie เป๊ะปังไม่หลอกตา GF8 จบนะคะ จบป่ะ?